อ่ะเร็วน้ำดำมากเลยอ่ะ
คราบฝังลึก
เห็นไหมออกในพริบตาเลย เห็นไหม แค่ออกแรงเบาๆเห็นไหม เช็ดอันร่องใหญ่นี้สิ จะได้ชัดเจนเนี่ยขวางเนี่ยอันขวางอ่ะ เพราะอันนี้มันเป็นคราบฝังลึกแล้วก็ มันเป็นแบบว่าปูนไม่เรียบมันก็เลย เห็นไหม ก็เลยออกช้านิดนึง แต่ก็ออกหมด
เอาไหม
มันเป็นฟองน้ำมหัศจรรย์ไม่ต้องใช้มีดขูดเลย ชุบน้ำเฉยๆไม่ต้องใช้แฟบใช้อะไรอ่ะ
อืมเป็นไง
น่ะ นั่นไงเห็นไหมเช็ดให้ลุงดู
เออ
รอยดำๆอ่ะเห็นป่ะ
มันก็ออกเออมันก็ออกอ่ะแล้วไหม
เอ้าก็จะนั่นไว้ไง
อืมมหัศจรรย์ยังไง
ถ่าย <laughs>
มหัศจรรย์ยังไง
เอาก็มันทำความสะอาดได้โดยไม่ต้องใช้แฟบใช้ยาถูพื้นใช้อะไรเลยไง จุ่มน้ำเฉยๆแล้วก็เช็ด
มันก็สวยมันก็ดีแต่นี่มันมีเวลาทำใช่ไหม
ก็นี่ไงเพิ่งได้มาไง
เออมันก็ดี ดูดีขึ้นเยอะ
โอเค
ตรงนี้ไม่ได้ออกเลย
อันนี้เอาให้ออก เอาให้เอี่ยม
แต่ก็ออกอยู่นะ
โอเคนะนิว
เนี่ยแต่ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่มันก็ออก
มันออก